หลังร้านมีขัง มีคนเข่าบ้านยัง <laughs> ไม่ห่างหลังบ้านมันจะมีคนเข่าอยู่คนสิเปิดดอมไม่ห่างหลังบ้านดอมไม่ห่างหลังบ้าน0คนแต่ว่าไม่ได้เปิดดอม ไม่ห่างหลังบ้าน นะคะ ไอ้ดอมไม่ห่างหลังบ้านนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ห่างหลังบ้านนะคะ <laughs> ที่ไม่ห่างหลังบ้านนะคะเดี๋ยวจะพามาดูจัดต่อ อันนี้ สั่งมาใหม่ครับเนี่ย มาครับพี่ นี่ น่าจะมีไฟอย่างเงี้ยเนาะน่าจะสวย <laughs> ให้ขึ้นต้นมา นี่นะครับทุกคน คุณฟิล์มปวดท้องบ่อยมาก ไปหาหมอเลยตอนนี้ เด็กๆก็จะอยู่ฝั่งโน้นกันนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนั้นกันซะส่วนใหญ่ เดี๋ยว ตอนนี้55นะครับเดี๋ยวเราก็จะไป standby นี่คือมารอเลย มารอรับเพื่อจะให้เข้าบ้าน อ่ะคุณน้องบาสมานี่เร็ว น้องบาสมานี่หน่อย
สวัสดีครับ อันนี้ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไลฟ์สดอยู่ครับคนดู1 ล้านคนตอนนี้
คนดูกี่คน
100,000
เอาดีๆ
คนดู700
สวัสดีครับ คนดู700คนนะครับ
พี่ออยอะไร
อย่าลืมเคาะจอเคาะใจนะครับ
ซับหน้าด้วยมันหน้ามันแล้ว
ได้ครับ
โอเค
นะ อย่าลืมฟอร์รอบแรกนะครับ 3 ทุ่มตรง
ใช่อีก4 นาที
อีก4 นาที ฝากเป็นกำลังใจจะกำลังใจว่าลิ้นพันกันแล้วฝากเป็นกำลังใจให้
ใช
น้องโค้ดน้องออ่ทุกคนด้วยนะครับ
น้องบาสตัดผมใหม่หล่อมากเลย
และ F73 ด้วยนะครับ
โอเคไปครับ33มานี่33มาหน่อยแล้ว33
สวัสดีครับ
มาแล้ว เออ
ยินดีต้อนรับนะครับสู่ฟินคลับขอนแก่นนะครับ
จ้า
มา หาน้องๆหน่อยนะครับ เข้ามาร่วมสนุกในไลฟ์สดด้วยนะครับ
เออ
support
จ้า
น้องๆได้นะครับเดี๋ยวน้องๆไปดูแล take care อย่างดีเลยครับ
โอเคครับ
ฝาก F33 ด้วยนะครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อยู่ไหน
มาเข้ากล้องหน่อย ครับคุณว่าไงครับคุณ นายบอกว่าเก็บเจ็บท้องครับ
ได้ไหมครับ
เอ
ท้องมากลำไส้ทะลุแล้วตอนนี้
อ นะคะโอเค
ครับมาใหม่ครับน้องเอ็ก F18 ครับ
18นะครับ18 18โอเค มาครับผม
สวัสดีครับ ฝากน้องฟิล์ม F10
น้องฟิล์ม F10 นี่ นะครับเดี๋ยว ตอนนี้เหลืออีก3 นาทีปะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้ว อีก3 นาทีนะครับอีก3 นาที 10คือครูไพ่บุญแท้เอาไว้ว่าไปอีก <laughs> มาไปอีกละ เบิ่งกระจก ฮะ
สวัสดีค่ะ เย้
Hello
ว้าวสวัสดีคุณลูกค้าหน้าร้านนะคะคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ ในรอบนี้นะคะขอต้อนรับเข้าสู่วันอังคารนะคะที่ 29 ค่ะ ใกล้จะปิดแท็กกันแล้วนะจ๊ะในรอบนี้ ยังไงดีจ๊ะยังไงดี
มาเลยมาเลยเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะคะกับการประมูลหนุ่มหล่อที่ฟินคลับขอนแก่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยว่าฟินคลับขอนแก่นเปิดให้บริการแบบนี้ทุกวัน ประตูเปิดที่เวลา2 ทุ่มตรงนะจ๊ะและจะมีหนุ่มหล่อมา standby แบบนี้เป็นประจำทุกวันนะ
บอกว่าเลยว่าปังมากช่อนี้ปังมาก
ตอนแรกเริ่มต้นที่3 ทุ่มตรงและตอนสุดท้ายที่เวลาตี 3ตรงค่ะ
ช่อนี้ปังสุดๆ
ค่ะและในวันนี้นะคะมี เซอร์ไพรส์ในรอบแรกเยอะมากเลยจ้ามาม่าจ๋า
งานรับปริญญาเหรอคะ
งานรับปริญญา
มาม่ากวางค่ะมาม่ากวางพ่วงการบอกกติกาหรือเปล่าจ๊ะ
มาแล้วครับ
ได้เลยจ้ะ
โอเค มาเลย
ขออนุญาตแจ้งกติกากันก่อนสักครู่นะจ๊ะกับการประมูลดื่มในค่ำคืนนี้นะจ๊ะสามารถประมูลเริ่มต้นที่2ดื่มขึ้นไปนะจ๊ะ1ดื่มเริ่มต้นที่250
และดูฝั่งนี้นะครับ
บาทจ้า
จ้า
มาเลยครับทุกท่าน
และสำหรับลูกค้าออนไลน์สามารถพิมพ์ F ตามด้วยเบอร์นะจ๊ะและตามด้วยจำนวนดื่มมาให้น้องๆได้เลยค่ะ
มาได้เลยค่ะและในค่ำคืนนี้นะจ๊ะเชื่อว่ามาม่าพร้อมแล้ว
จ้า
ใช่แล้วค่ะ
มาม่าสวยมากตอนนี้มาม่าสวยที่สุด
พร้อมจ้า ว้า
และพี่ๆที่หน้าร้านก็น่าจะพร้อมแล้วเช่นกัน
ใช่จ้า
หนุ่มหล่อพร้อมหรือยังจ๊ะ และถ้าหนุ่มหล่อพร้อมแล้ว เราจะมาเริ่มการประมูลค่ะ
จ้า
ขออนุญาตมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังแรงใจให้กับหนุ่มหล่อในฟลอร์นี้กันก่อนเลยนะ
ได้เลยค่ะ
ใช่จ้ะ
จ๊ะในค่ำคืนนี้ และก่อนที่เราจะเริ่มการมอบช่อดอกไม้ขออนุญาตประกาศหมายเลขมงคลในค่ำคืนนี้ที่จะได้ใช้โปรเหมาเหมาของเราค่ะ
ว้าว เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับพี่ออยแป๊บนึงนะ
ค่ำคืนนี้ขออนุญาตประกาศเริ่มต้นใช้โปรเหมาที่ 40ดื่ม
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอมอบช่อดอกไม้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว ขอมอบช่อดอกไม้ก่อนนะครับแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งพิมพ์ขึ้นมานะ
และหมายเลขนั้นได้แก่ F F
F
เราจะประกาศ F หรือประกาศชื่อดีนะ F36 คุณวันโน
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
มอบช่อดอกไม้โดยคุณสุมณีค่ะ
โอ้ย
จ้า
ช่อดอกไม้คุณสู้มานี่นะอ๋ออันนี้เดี๋ยวน้องเหมาดื่มก่อน
เออ
โอเค
ใช่จ้า
40 ดื่มครั้งที่ 1 40 ดื่มครั้งที่2
จ้า จ้า
และขออนุญาต40 ดื่มครั้งสุดท้ายของคุณมาเต้ยค่ะ
จ้า
นั่นแปลว่าคุณมาเต้ย ไม่ได้ขึ้นตอนค่ำคืนนี้แล้วนะจ๊ะ และขออนุญาตจากหมายเลขถัดไปนะจ๊ะที่จะได้เป็นเจ้าของช่อดอกไม้มูลค่ากว่าที่บอก
จ้า เปล่าวันนี้เยอะมากเลย
สำคัญกว่านั้นคือของที่อยู่ในถุงนี้
ว้าว
ว้า ว
ว้าวอีกแล้ว
และผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลชิ้นนี้ได้แก่ F
ได้แก่
F F 69คุณสตังค์จ้า เบิกตัวคุณสตังค์หน่อยจ้า
โอ้ อุ้ย
นี่แหละนี่แหละ
โอ้ย
ขอบพระคุณ F69 ด้วยนะจ๊ะ
เลิศจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งหมายเลขกับ
อย่าเพิ่งประมูลขึ้นมานะครับแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งประมูลขึ้นมานะครับพี่
ช่อดอกไม้สวยๆช่อไหนนะ
ขอมอบช่อดอกไม้แป๊บหนึ่งครับ ขอมอบช่อดอกไม้แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่ง
ช่อไหนนะจ๊ะพี่อุ้ยกับ F43 คุณมังกรจ้า F43 คุณมังกรค่ะ
ช่วงนี้ขออนุญาตเป็นช่วงของการม
อ่า
โอเค
อบช่อดอกไม้ก่อนนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณมังกร
เลิศ
กลับเข้าที่สองสามด้วยความไซเดอร์
อย่าเพิ่งประมูลกันเข้ามานะคะ
ทั้งหล่อ
แล้วขอหน้า
เป็น
ด้วย
ต่อเลยกับ F11 จ้า
ช่วงของการแสดงความยินดีสำหรับ
อ่า
พี่ๆที่ใจดีมอบช่อดอกไม้นั่นเอง
คุณอาเล็กซ์นะจ๊ะ
เออ
ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
ยัง
เออ
ในรอบนี้
ปริญญาใจ เอา
เล
เออิ
ศขอบคุณคุณลูกค้าที่สนับสินุนน้องๆผ่านช่องทางออนไลน์นะจ๊ะและหน้าร้านนะ
เล ศ
เอา
จ๊ะ
จ้าเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อกับอีกหนึ่งหมายเลขจ้ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มา
F73 จ้า
ว้าว
สนับสนุนน้องๆค่ะ
น้องอะไรดีน้องอะไรดี
F73 น้องบาสมาใหม่นะคะ ได้ช่อดอกไม้อีกแล
73 ในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ
้ว
จ้า
ขออนุญาตบอกว่าเป็นพิเศษ จ้า
เลิศ
ช่องที่หนึ่งผ่านไปจ้าพี่อ้ำจ้า
ช่อที่สองตามมาติดๆจ้ะ
เออ ดูไม่ออกเลยนะคะว่าอันไหนดอกกุหลาบอันไหนเป็นดอกสีแดงนะจ๊ะ ดูไม่ออกกันเลยนะคะ อ่ะและ
โอเคค่ะและหมายเลข
สุดปังค่ะ
ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายในค่ำคืนนี้
ถูกต้องสุดปังสุดๆไปเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจให้ช่อดอกไม้น้องๆแบบนี้นะคะสามารถ
ขออนุญาตประกาศก่อนว่าช่อดอกไม้นี้
ค่ะ
ทักมาที่บ้านเขียวได้เลยแล้วเดี๋ยวเราประสานงานต่อให้กับทางคุณอุ้ยอ้ายค่ะดีค่ะแอ
มีมูลค่ากว่า 30,000 บาทโอ้ FC ฝากบอกว่าขออนุญาต
สวัสดีค่ะ
ประกาศเป็น กำลังน้ำใจจากด้อมมีน้อยัจ้า
สวัสดีนะคะป งๆนะคะทุกคน ปังๆค่ะ
นั่นก็คือ F53 คุณโจ๊กจ้า มาเลยมาเลยและขออนุญาตคุณเชิญรางวัลจากคุณสุวดีด้วยนะจ๊ะ
ดีใจกับน้องๆด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ดีใจด้วยเหมือนกันเล
ว่าลูก
ย F53 มานะคะวันนี้
ชอบรางวั คุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่า
โอเค
เรียกได้ว่าเปิดต่อของค่ำคืนนี้ก็มีความปังมากแล้วนะจ๊ะแม่
โอเค
เลิศ
จ๋า
โอเคครับพี่
ขณะนี้ออนไลน์ก็เริ่มพิมพ์มารัวๆแล้วจ้ะ
ออนไลน์มาเลยครับอุ้ยขอ run เบอร์ใหม่นะอุ้ยขอ run เบอร์ใหม่นะ
ท่านพร้อมแล้ว
run เบอร์ใหม่ให้อุ้ยเลยครับพี่
เรา
ราโม
ขออนุญาตเปิดหมายเลขแรกเลยจ้ะ
ขอ run เบอร์ใหม่นะครับ ขอ run เบอร์ใหม่นะ
หมายเลขแรกนะคะกับ F43 จ้า
โอเคครับ
จ้า F43 ไปก่อน
จ้า
และ F43 ในค่ำคืนนี้ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
พี่
40 ดื่มจ้า
40ดื่มครับพี่
40 ดื่มกับโต๊ะ V2 ครั้งที่หนึ่ง
40ดื่มครับ40ดื่มเพิ่มไหมครับเพิ่มไหม
40 ดื่มกับโต๊ะ V2 ครั้งที่สอง
เพิ่มไหมเอ่ย
จ้า
เพิ่มไหมครับออนไลน์ออนไลน์เพิ่มไหมออนไลน์เพิ่มไหม45ไหม45ไหมครับพี่45ไหมออนไลน์เพิ่มไหมหากไม่มีแล้ว
ก่อนญาติ40ดื่มครั้งที่สามกับโต๊ะ V2
จ้า ขออนุญาตไปต่อออนไลน์อีกหนึ่งหมายเลขค่ะ48ค่ะ 48
ทำเลข 48
เอามาเลยลูกมาเลย
48จ้าออนไลน์เปิดมาที่5ดื่มจ้า
จ้า
5ดื่มครั้งที่ 1 5ดื่มครั้งที่
จ้า
โอเค
2ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ้า
แจ้งเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
หน้าร้านเพิ่มเติมไหมจ้า
ต้นไหนรับน้องเพิ่มไหมคะ
เพิ่มไหมจ้าเพิ่มไหมหากไม่มีแล้ว5ดื่มออนไลน์ครั้งที่3จ้า
เออ ค่ะ
ขออนุญาตไปต่อออนไลน์อีกหนึ่งหมายเลข33กับ33
ค่ะ
มาจากคุณพี่เหรอ
33พี่เต๋าเปิดมาที่3ดื่มจ้า
ค่ะ
เลิศ
3ดื่มครั้งที่ 1 3ดื่มครั้งที่2 เพิ่มเติมไหมจ้าเพิ่มเติมไหม
โอเค เลิศ
แจ้งได้เลยนะจ๊ะแจ้งได้เลย
แจ้งได้เลยจ้าหากไม่มีแล้ว3ดื่มครั้งที่3จ้า
ออนไลน์กับ F1 เลยจ้า F1 มาจ้า
1 1เลยจ้าลูก1 1มาเลย
11จ้า 11
1 1จ้า
1 1
จ้า
เปิดมาที่ 5 ดื่ม
5 ดื่มออนไลน์จ้า
จ้า
5ดื่มครั้งที่ 1 5ดื่มครั้งที่2
จ้า จ้า ออนไลน์เพิ่มไหมจ๊ะ
มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
อะไรนะจ๊ะยังไงจ๊ะ
ไม่มีจ้า
ถ้าไม่มีเพิ่มเติมแล้ว5ดื่มครั้งที่3ออนไลน์เลยลูก
ออนไลน์แบบไหน57จ้า
57จ้า57มาเลย
57 เลย เครื่องเสียง โอเค
ออนไลน์
เปิดออนไลน์มาที่5ดื่มจ้า
5ดื่มครับ5ดื่ม5 ดื่มครับ 5 ดื่ม
ออนไลน์ห้าหนึ่งแล้วแต่หน้าบ้านว่ายังไง
5ดื่มแล้วค่ะ
ออนไลน์เพิ่มไหม
10ดื่มที่โต๊ะ25จ้า10ดื่มกับคุณฟิล์มที่โต๊ะ25ครั้งที่1 จ้า
จ้า ออนไลน์เพิ่มไหมครับ
จ้า
ออนไลน์เพิ่มไหมครับ10 ดื่มแล้ว
อะไรมีเพิ่มเติมไหมจ๊ะแยกกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
10 ดื่มแล้วครับ10 ดื่มแล้ว 10แล้ว10 แล้ว10แล้ว10 แล้ว
ขณะนี้หน้าบ้านนะจ๊ะน้องฟิล์มอยู่ที่ 10
10 แล้วครับ10 แล้ว
จ้า
หากไม่มีแล้ว
10ดื่มครั้งที่1
เลิศ
15ใช่ไหมครับ15ดื่มออนไลน์จ้า 15 ดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
20 ดื่มจ้ะ 20ดื่มกับโต๊ะ 25จ้า
ยี่แล้วครับยี่แล้ว 20ดื่มนะครับ พี่กันดี20แล้ว20แล้วครับ20แล้วครับ
ที่หนึ่ง
20แล้วครับ20แล้ว20แล้ว
20ดื่มครั้งที่สอง
25 ดื่มออนไลน์ค่ะ25ดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
25ดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
จ้า
เพิ่มไหมจ๊ะ
30ดื่มจ้ะ
30แล้วครับ30แล้ว30แล้ว30แล้วครับ30 แล้ว
30 ดื่มกับ 25
30แล้วครับพี่กันดี30แล้วครับ โอเค
30ดื่มที่โต๊ะ25ครั้งที่สอง
จ้า
โอเคครับ
และขออนุญาต30ดื่มที่โต๊ะ25กับคุณฟิล์มครั้งที่3จ้า
จ้า ขออนุญาตไปต่ออีกหนึ่งหมายเลขนะจ๊ะ73ค่ะ73 มาเลยค่ะมาเลย
จ้า จ้า
73พี่ออยออนไลน์เปิดมาที่5ดื่มจ้า5ดื่มครั้งที่ 1 5ดื่มครั้งที่
เออ ค่ะ
2เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
จ้า
เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เพิ่มมาอีกได้เลยนะ
ออนไลน์ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมา
เออ
ในค่ำคืนนี้ที
ค่ะ พี่
่ 40 ดื่
โอ้
ม
นั่นแปลว่าน้องจะไม่ได้ขึ้นฟอร์อีกแล้วนะจ๊ะ
ใช่จ้า
สามารถเพิ่มเติมให้น้องได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
เพิ่มเติมไหมจ้าออนไลน์จ๋า
อย่าเพิ่งลงลูกอย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลงจ้าออนไลน์เพิ่มเติมไหม40ดื่มครั้งที่ 1 40ดื่มครั้งที่
ค่ะ ค่ะ
2 หากไม่มีแล้ว 40ดื่มครั้งที่3จ้า
ค่ะ เออ
ขอยัดไปต่อนะจ๊ะ 53จ้ะ 53 53มาเลยลูกมาเลยนะจ๊ะ53จ้า53นะจ๊ะค่ำคืนนี้ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมา
จ้ะ 5 3 มาเลยจ้ะน้องโป๊มาเลยจ้ะลูกขา
ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่100ดื่ม นะจ๊ะจากด้อมลิงน้อยนะจ๊ะ
จ้า
นั่นแสดงว่าในค่ำคืนนี้น้องจะไม่ได้ขึ้นฟลอร์อีกแล้วนะจ๊ะโอเค100ดื่มครั้งที่ 1 100ดื่มครั้งที่
ค่ะ โอเค
2และ100ดื่มครั้งที่3จ้า โอเคนะครับขออนุญาตไปต่อออนไลน์เลยจ้ะไปต่อออนไลน์เลย
จ้ะพี่จ๋า
54กับ54
จ้ะ
54เปิดมาที่4ดื่มจ้า
จ้า
4ดื่มครั้งที่ 1 4ดื่มครั้งที่2 พี่ฟางเพิ่มเติมไหม
จ้า ค่ะ ขณะนี้ยังไม่มีเพิ่มเติม
หากไม่มีแล้ว4ดื่มครั้งที่3ลงเลยจ้าออนไลน์ ขออนุญาตไปต่อ02กับ 02 02 กับลูกมาเลย
จ้าลำยาวๆเลยจ้ะพี่จ๋า ค่ะ
02นะจ๊ะพี่ฟ้านะจ๊ะเปิดมาที่5ดื่มจ้า5ดื่มครั้งที่1 5ดื่มครั้งที่2และเพิ่มเติมไหมจ๊ะหากไม่มีแล้ว5ดื่มครั้งที่3จ้า
ค่ะ
ขออนุญาตไปต่อออนไลน์39ค่ะ
เรียน 39 จ้ะ
39 มาเลยลูกมา